ถ้าเขียนได้แค่3เอาไว้ 3คะแนน
อืม อื
ถ้าเขียนได้หมดฉันจะได้5คะแนน
ม ถูกต้องครับ
ฉันวงไว้ก่อนแล้วก็ขีดตรงนี้
อ่าฮะ
ถ้า ขีดได้แค่3
อือฮึ
อัน ต้องได้1อัน
<laughs> เพ้นได้หมดแน่เลยดูดิแค่นี้เพ้นยังเขียนได้แล้วเลยเก่งจัง อืมโอ้
นี่คือขีด
อือฮึ
ไว้จำลองว่ามีคะแนนเท่าไหร่
โอ้จำลองไว้ก่อนเลยเหรอลูก
ถ้า เพนได้คะแนนมากเท่านั้นเพนต้อง ขีดแค่5หรือ ขีดแบบนี้นะ
อือฮึ ห้ามทำ นี้นะ งูทำเสียงยังไงนะ โอ้ยน่ากลัว
จะเขียนแค่5ไม่ใช่5 3เท่านั้นแหละ
ใช่ เก่งจังเลยเขียนได้ทุกสีเลย
วันละ 3
ใช่แล้วคนละสามสี แล้วอูเขียนตรงนี้ อ่า อุ้ยตัวนี้สีเขียวสวยจัง โอ้ อุ้ยมันต้องเหลือสีด้วยนี่ได้ครบสามสีแล้วลูกก็ต้องสีอื่นอีก ใช่ปะ เดี๋ยวเพ้นขีดตรงนี้ให้เขาด้วย เอาสีอะไรขีดดีลูก
ไม่เอาครับ
มันต้องขีดลูกเพราะว่าตรงข้างบนไม่มี เราขีดไว้ใต้ๆขีดไว้ใต้
แต่ว่าเพนไม่อยากขีดอ่ะ
ๆโอ้เพนไม่อยากขีดเอาแล้วคราวนี้เพนจะได้กี่คะแนนลูกเพนให้กี่คะแนน
เห็นว่า
ให้ตัวเองกี่คะแนนกี่คะแนนดีนะ
เพน
เอากี่คะแนนดีนะ
ขีด
อ่า
เป็น
ให้ตัวเองกี่
สี
โอ้4คะแนนทำไมก็ได้แค่สี่อะก็เขียนได้หมดทุกอันเลย
เพนได้เขียน แค่นี้
จริงเหรอ
แต่ว่าเพนไม่ได้เขียนขีดเพราะว่าเพนได้แค่4
อ๋อ อ๋อไม่ได้ขีดก็เลยได้แค่สี่ว้าว